หลังจากที่พี่บ่าวทำเมนูไข่ออนเซ็นนะก็มีคอมเมนต์หนึ่งส่งมาบอกว่าใช้ไข่เบอร์ 2ทำครั้งละ 4 ฟอง เราใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน ตั้งไฟ 100 องศา แล้วก็ใช้เวลา 12 นาที เดี๋ยวพี่บ่าวจะทำตามสูตรนี้ให้พี่น้องดู เป็นไข่ไก่เบอร์ 2 4 ฟอง ก็ไข่ใส่ลงไปในหม้อทอด ปิดปุ๊บเข้าไป ตั้งความร้อนไปที่ 100 องศา ตั้งเวลา 12 นาที เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาน่ากินอย่างที่เขาบอกจริงไหม ก็เตรียมน้ำอุณหภูมิห้องไว้สำหรับแช่ไข่ ครบเวลา 12 นาที มาแช่น้ำไว้ ละทีนี้มาดู ปอกเข้าไป ถูกมากถูกน้อยเป็นยังไง โอ้โห คิดว่าใกล้เคียงนะพี่น้อง ได้พี่น้องได้ ดู ด้านใน พอดีนะพี่น้อง คิดว่านะ ได้ความน่ากินแบบนี้ ตามที่เขาบอกมาเลยพี่น้อง นี่ถ้าเราก็ตักปุ๊บแบบนี้เข้าไป ที่โดนไฟด้านบนนะก็จะสุกเยอะหน่อย โอ้ความน่ากิน เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง มีความน่ากินนะ ด้านบนเนี่ยจะโดนไฟเยอะก็จะสุกเยอะหน่อยนะ ด้านล่าง ก็จะนุ่มๆแบบนี้ ซอสนิดหน่อย ปุ๊บไป ไอ้เหี้ย ก็เสร็จสิ้นไปวิธีการทำไข่ออนเซ็นโดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน วิธีนี้ทำไม่ยากพี่น้องลองทำดู วันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อน ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง